สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด ตั้งอยู่ที่อาคารที่ว่าการอำเภอบ้านลาดหลังเก่าชั้น 2 อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายสิทธิพร พงษ์หอม นายอำเภอบ้านลาด เป็นประธานอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด มีฐานข้อมูลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยจัดเก็บเอกสารในรูปแบบแฟ้มเอกสารปกติ และแฟ้มเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ การแยกเอกสารเป็นหมวดหมู่ทำให้สะดวกต่อการใช้งานได้ทันที มีการให้บริการข้อมูลข่าวสารและประชาสัมพันธ์งานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศจำนวน 3 ช่องทาง ได้แก่ เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ Facebook สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ และแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้สมาชิกสตรีได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ตอบข้อซักถามได้อย่างรวดเร็ว และสะดวกในการติดต่อสื่อสารมากขึ้น มีแผนการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ร่วมกันดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด และบรรลุตามวัตถุประสงค์ สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด มีสถานที่เป็นสัดส่วน สะอาด เรียบร้อย ตามหลัก 5 ส เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีในการปฏิบัติงาน และอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่สมาชิกสตรี ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด ได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 2,029,125 บาท แบ่งเป็น งบบริหาร ได้รับจัดสรรจำนวน 142,875 บาท เบิกจ่ายแล้ว 81,100 บาท คงเหลือ 61,775 บาท คิดเป็นร้อยละ 56.76 งบเงินทุนหมุนเวียน ได้รับจัดสรรจำนวน 1,800,000 บาท เบิกจ่ายครบ 100% งบเงินอุดหนุน ได้รับจัดสรรจำนวน 86,250 บาท เบิกจ่ายครบ 100% สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด ได้รับงบประมาณประเภทเงินทุนหมุนเวียน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 ถึง พ.ศ. 2566 รวมเป็นเงินที่ได้รับการอนุมัติทั้งหมด 29,504,638 บาท จำนวน 160 โครงการ ปัจจุบันคงเหลือ 44 โครงการ ข้อมูลณวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 มีหนี้เกินกำหนดชำระจำนวน 944,337 บาท 33 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 18.05 มีแผนการบริหารจัดการหนี้เพื่อให้หนี้เกินกำหนดชำระลดลง ตามเป้าหมายการลดหนี้เกินกำหนดชำระร้อยละ 2.5 ต่อเดือน การติดตามลูกหนี้ที่มีหนี้ค้างชำระอย่างต่อเนื่อง ด้วยการลงพื้นที่ติดตามลูกหนี้ ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อทราบถึงปัญหาในการดำเนินงานของกลุ่ม ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด ได้รับเป้าหมายการเพิ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา จำนวน 992 คน ข้อมูลณวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 มีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพิ่มขึ้นจำนวน 749 คน คิดเป็นร้อยละ 75.50 มีการส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มอาชีพมาลงทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปเพื่อให้กลุ่มอาชีพสามารถพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพและมาตรฐาน อีกทั้งมีการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพ ในการออกจำหน่ายสินค้าตามสถานที่ต่างๆ และประสานภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐ เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เกษตรอำเภอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ และภาคเอกชน ให้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงบประมาณ องค์ความรู้ และช่องทางการตลาดให้กับกลุ่ม มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้งระบบออนไลน์ และออฟไลน์ ผ่านเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ Facebook กลุ่มไลน์ จัดทำป้ายป๊อปอัพ และประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน และการรับสมัครสมาชิก ผ่านการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และการประชุมสัญจร กำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน
สวัสดีค่ะ ดิฉันอภัยวรรณ ชื่นไทย พัฒนาการอำเภอบ้านลาด ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาดค่ะ ในการบริหารงานสำนักงานเลขา เราได้ใช้หลัก PDCA นะคะ ซึ่งในการดำเนินงานเราจะมีการวางแผนในเรื่องของการดำเนินงานตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะกำหนดว่าในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละไตรมาสนะคะ เราต้องเบิกจ่ายให้ได้ร้อยละตามที่กำหนดนะคะ ส่วนในเรื่องการดำเนินงานอื่นๆ เราก็จะระบุถึงปัญหาหรือทิศทางของการพัฒนาในการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ซึ่งมากำหนดเป็นแผน แล้วก็ดำเนินการตามแผน โดยทีมงานอำเภอบ้านลาดจะมีการสร้างความเข้าใจร่วมกันนะคะ แล้วก็ดำเนินงานเป็นทีมนะคะ ซึ่งตรงนี้ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะอนุกรรมการทุกท่านก็ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานคณะอนุกรรมการนะคะ ท่านนายอำเภอให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยในการประชุมทุกครั้งท่านจะเข้าเป็นประธานทุกครั้งนะคะ แล้วก็ในส่วนของเมื่อเราดำเนินงานนะคะ ตามแผนแล้ว ถ้าเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วก็มีการติดตามประเมินผลอย่างเป็นระยะนะคะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราทราบว่าการดำเนินงานเราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดปัญหาอุปสรรคอะไร เราก็จะมีการวางแผนเพื่อแก้ไขนะคะ ซึ่งในการดำเนินงานการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เราจะทำให้มันประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบประเมินผล แล้วก็นำผลของการประเมินมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อไปนะคะสำหรับปัจจัยความสำเร็จของการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอบ้านลาดนะคะ ก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจทั้ง คณะอนุกรรมการกลั่นกรองระดับอำเภอนะคะ คณะทำงาน สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน โดยมีวัตถุประสงค์เดียวกันนะคะ ซึ่งการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อทุกคนปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ให้บรรลุเป้าหมายที่กรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดไว้ค่ะ